ดีเวียนช็อปบริการเติม Robux และจำหน่ายไก่ตัน ราคาสบายกระเป๋า นอกจากนี้ยังมีสินค้าแนะนำกล่องสุ่มไก่ตัน V1 สุ่มแค่ 15 point มีโอกาสได้ถาวร และกล่องสุ่มไก่ตัน V2 สุ่มแค่ 79 point ได้ ID ไปเลย อย่างนี้ไม่ต้องเรียกว่าสุ่มจะดีกว่า ว้าว และยังมีกล่องสุ่ม Robux มีโอกาสได้ 22,500 Robux เพียงแค่ 30 point โคตรคุ้ม ยังไม่หมดแค่นั้น ทางร้านยังขาย ID ไก่ตันผลตื่น เพียงแค่ 89 point หรือ 89 บาทนั่นเอง ดีเวียนช็อปมีทั้งแฟนเพจและเว็บไซต์ อย่าลืมมาจัดกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดี ทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับ ก็จะบอกก่อนเลยนะว่า ไม่ได้เปิดหน้านะครับทุกคน พอดีแบบเพิ่งตื่นอีกแล้วนะครับ หลังจากคลิปก่อนนะครับ ก็เพิ่งตื่นนะครับ เฮ้ยผลเฮียอะไรเนี่ย <laughs> ขอหน่อยครับ ขอหน่อย ขอหน่อยครับ ขอหน่อย เฮ้ยทุกคนมันจะแลก มันจะแลก มันจะแลกว่า ขอ เอ๊ะ อ้าว ผมมีผลรูปแล้วนี่หว่าลืม เขาเอาผลได้มานะครับ แล้วก็จะเอาผลกากๆไปแลกเลยละกัน นี่มันจะแลกจริงเหรอ ไม่แลกหรอก ไม่ได้ ไม่ได้ครับ ไม่ได้สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ตามหน้าปกเลยนะครับ ในคลิปนี้นะครับ เฮ้ย รู้สึกว่าค่าหัวของผมลดลงหรือเปล่าเนี่ย ว่าทุกคนมีคนออกจากแคนนะครับ น่าจะเป็นเพราะกูแบบกูไม่ค่อยเล่นด้วยแหละมันเลยออกจากแคนกันหมดนะ มา ไม่ต้องสนใจค่าหัวอะไรทั้งสิ้น ในคลิปนี้ ผมจะมาทำการทำสูตรสุ่มผลอีกแล้วนะครับ ซึ่งสูตรสุ่มผลในคลิปนี้นะครับ ก็คือสูตรสุ่มผล โมจินะครับ ทุกคนไม่พูดมากทำเพลงนะครับ ก็ไปดูสูตรที่หนึ่งกันเลยปะให้เขาไปที่ประตูข้างๆคนสุ่ม ไปนั่งเก้าอี้ข้างๆคนสุ่มแล้วกดสุ่มรัวๆได้พระมังกรโมจิ ไม่เข้าใจว่าอ่านใหม่ ให้เขาไปที่ประตูข้างๆคนสุ่ม ไปนั่งเก้าอี้ข้างๆคนสุ่มแล้วกดสุ่มรัวๆได้พระมังกรโมจิ หมายถึงแบบให้เราเดินเข้าคาเฟ่ด้วยประตูคนข้างๆคนสุ่มนะครับ แล้วก็ไปนั่งเก้าอี้นะครับ แล้วก็ แบบไหนวะกูงงไว้เหี้ย แบบนี้เหรอ กดแบบนี้เหรอ สูแล้วก็เกลือแล้วแม่งไอเวน ว่ากูไปกินเกลือยังดีกว่านะข้าวเหนียวจ้ำเกลืออะไรแบบเนี้ย แสบเลยทีเนี้ย 1หวัดดีคนสุ่ม 2กระโดด3ที 4บอกคนสุ่มว่าเหนื่อย 5สุ่ม ทำโลก2นะครับพี่เอ็มสุดหล่อ <laughs> พี่เอ็มสุดหล่อเลยเหรอเขินนะเนี่ย หวัดดีคนสุ่มนะครับทุกคน สวัสดี แล้วก็กระโดด3ครั้งนะครับ 1 2 3แล้วก็บอกคนสุ่มว่าเหนื่อยนะครับ น่าจะเหนื่อยจากการกระโดดเมื่อกี้แหละ แล้วก็สุ่มได้เลย SPINFRUIT ผลหนาม ก็นึกว่าผลบิ๊กมัมไอเวน เกลืออีกแล้วเฮียโอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราก็รอเวลาผ่านมา2ชั่วโมงแล้วนะครับหรือว่า 3-4 ชั่วโมงมากูก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ไปดูสูตรที่3กันเลย สุ่มเลย ได้ อันนี้มันกี่เปอร์เซ็นต์วะ น่าจะแบบ ล้านล้านเปอร์เซ็นต์ละมั้งล้านล้านเปอร์เซ็นต์แบบนี้มันก็ต้องได้ซัวเลยครับทุกคนกดไปเลย หมายถึงได้ผลน้ำแข็งนะ ไม่บอกแต่รู้สูตรสุ่มผลโมจิ คืออะไรอ่ะให้ผมพิมพ์ไปหรอหรือว่าไง น่าจะพิมพ์ไปละมั้ง มา ไหนๆก็ไหนๆละสูตรสุดท้ายกูว่ามันต้องมาแล้วแหละ มึงรอดู เฮด เวนได้ผลได้เสร็จเลยว่ะ สูตรนี้ได้นะครับได้ผลได้นะ แล้วก็บังเอิญด้วยไงผลได้ผมไม่มีพอดีเลย ถือว่าแจ่มนะเนี่ยถือว่าแจ่มเลย แล้วก็สูตรที่แบบมีคนคอมเมนต์นะครับผมจะไม่เอานะครับเพราะว่า บางคอมเมนต์เขาก็บอกว่าผมทำสูตรนี้แล้วครับผมได้ผลไฟครับ ผมได้ผลพระครับดีครับสูตรนี้นะก็เอาไปทำได้นะ ผมไม่รู้ว่ามันจะได้จริงเปล่านะบางสูตรบางคอมเมนต์เขาก็บอกว่าได้ผลกิโลครับ สำหรับสูตรนี้นะครับ ซึ่งกูก็ไม่รู้แหละว่าได้จริงเปล่านะ ได้สั่นครับได้พระครับสำหรับสูตรนี้นะครับไอ้มันคือสูตรเหี้ยเลยเนี่ย ใจเย็นๆเดินเข้าไปสุ่มแบบใจเย็นๆแล้วก็ขอบอกก่อนเลยนะครับว่า สูตรสุ่มผลที่ผมพิมพ์ไปเนี่ย11 วันก่อนนะครับ แล้วกูก็เพิ่งมาทำตอนนี้ไง29ไลค์โอ้โหโคตรน้อยเลยขอกดไลค์ไปหน่อยละกันโอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันหน่อยนะครับ ถ้าทุกคนกดไลค์สนับสนุนผมไปเรื่อยๆนะครับผมก็จะมาทำคลิปแบบนี้บ่อยๆแล้วกันตอนนี้ผลได้ไข่นะครับอย่าลืมมาซื้อกัน ตามจริงผมว่าจะรีวิวผลโมจินแต่ผมไม่มีอ่ะทุกคนหรือกูมีวะ กูไม่มีนี่หว่า เอาไปว่าผลโมจิไม่รีวิวแล้วครับไปแล้ว ช่องทางการติดตาม BMKTV ช่อง YouTube BMKTV อย่าลืมมาติดตามกันด้วยนะครับ ช่อง TikTok BMKTV 12 อย่าลืมมาติดตามกันด้วยนะครับ ผมลงคลิปทุกวันเลยนะ แล้วก็ขาดอีกอย่างหนึ่งนะครับทุกคน Facebook BMKTV Waetthaisong นะครับ ก็อย่าลืมมาแอดเพื่อนมาติดตามทางช่องทางนี้ได้นะครับ แล้วก็ผมฝากอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับว่าผมกลับมา stream ทุกวันแล้วนะครับ ทุกคนก็อย่าลืมมาให้กำลังใจมาเล่นด้วยกันได้นะครับ ทาง stream BMKTV เลยนะครับ